เลิศมากจ้า หม้ายสาวลูกหนึ่งอวดลุคสุดแซ่บซี้ด ขยี้ใจบิดเอวแทบหัก เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยแถมดีกรีความแซ่บก็ยืนหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร สำหรับดาราสาวแพท ณปภา และหลังจากครองตัวเป็นสาวโสดมาพักใหญ่ ตอนนี้ก็มีหนุ่มมาจับจองพื้นที่หัวใจอีกแล้ว โดยเจ้าตัวเพิ่งหลุดปากยอมรับว่ากำลังคุยหนุ่มรุ่นน้องคนนึงที่อายุห่าง 14 ปี เผยฝ่ายชายเป็นคนนอกวงการและเป็นคนเข้ามาจีบก่อน ตอนนี้อยู่ในช่วงพูดคุยกันต้องดูพฤติกรรมกันต่อไป ล่าสุดวันนี้ 17 ธันวาคม 65 วันหยุดพักผ่อนแม่แพทก็ได้พาลูกชายสุดที่เลิฟ น้องเลสซิ่ง ไปเที่ยวพัทยา พร้อมเสิร์ฟภาพแซ่บๆในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว อวดหุ่นเฟิร์ม พร้อมแคปชั่นระบุว่า ไปลงน้ำกันครับ ลูกชายคือมีความสุขมาก ชื่นใจนะ